ครับวันนี้มาดูการเอาต้นกล้าอินทผลัมที่เพาะไว้มาลงถุงกันนะครับ หลังจากที่เราเพาะไว้ครบตามกำหนดแล้วนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าอินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ บาฮีเหลือง ซึ่งเพาะไว้ครบกำหนดแล้ว ดูรากออกเต็มที่ครับ พร้อมที่จะลงถุงได้แล้วทำไว้ทั้งหมด 3 กระป๋องนะครับ100 กว่าเมล็ดนะครับ นี่ก็ออกราก ปกติแล้วเมล็ดมันก็อยู่ประมาณนี้ครับรากก็ยาวประมาณสัก 3-4 นิ้วแล้วบางต้นนะครับรากยาวแล้ว ข้างบนยังไม่มียอดโผล่นะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่รากออกเต็มขาวไปหมดนะครับขาวๆนี่คือรากของอินทผลัมนะครับ ในเบื้องต้นเราจะเทออกนะครับ เทใส่ตะกร้าไว้ก่อน จะมีบางเมล็ดที่มันยังไม่งอกก็อาจจะมีนะครับ เป็นบางส่วนครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตัวนี้ขั้นตอนของมันก็ไม่ยากครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้เมล็ดมาแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสัก1 สัปดาห์เสร็จแล้วเราก็แช่ในน้ำประมาณ3 คืน ในช่วงแช่ในน้ำนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เมื่อครบ3 คืนแล้วก็เอามาลงในกระป๋อง ซึ่งมีขุยมะพร้าวที่มีความชุ่มพอประมาณนะครับ มีความชื้นพอประมาณ โดยการแช่ขุยมะพร้าวไว้ในน้ำประมาณอย่างน้อย1 ชั่วโมงเพื่อให้มันเกิดการอิ่มตัวนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงในกระป๋องก็เรียงเม็ดอินทผลัมลงไป แล้วก็ปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ทิ้งไว้ประมาณ7 วันนะครับ ในกระป๋องตัวนี้นะทิ้งไว้ประมาณ7-10 วันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาลงถุงพลาสติกนะครับ ซึ่งถุงนี้เราได้กรอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ดิน2 ส่วนพวกมูลสัตว์ประมาณ1 ส่วน แล้วก็มีแกลบเผานะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งช่วงเฉพาะรากที่มันงอๆนะครับมีโอกาสหักระมัดระวังนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกดให้แน่น ให้เมล็ดมันโผล่เพราะตอนนี้มันยังไม่มียอดนะครับ มันยังไม่มียอด มันออกแค่รากนะครับ รากงอกออกมา ส่วนยอดหรือใบของมันมันก็จะตามมาทีหลังนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณสัก สัปดาห์กว่าๆก็จะเห็นยอดมันโผล่ออกมา เป็นอินทผลัม พันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ ซื้อผลมาทานเสร็จแล้วก็เอาลองเพาะชำไว้อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกปลูกไปแล้วประมาณ100ต้นนะครับ ประมาณ100ต้นตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่2ได้ผลดีครับทำอย่างนี้ ช่วงนี้ท่านใดที่ซื้อ พวกอินทผลัมมาทานก็ลองเพาะดูนะครับ ง่ายๆ เพาะไว้ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือนนะครับไม่ต้องไปลงทุนมาก สัก4ต้น5ต้น หรือทำขายก็ได้ครับ เพราะเมล็ดมันก็โอเคอยู่นะ คือมันอาจจะมีส่วนที่ว่ามันอาจจะกลายพันธุ์ คำว่ากลายพันธุ์เนี่ยมันมี2ลักษณะคือกลายในลักษณะเด่นลักษณะดีกับกลายพันธุ์ในลักษณะด้อยนะครับ คือส่วนใหญ่เนื้อเยื่อเขาก็จะได้จากพวก กล้าเมล็ดพันธุ์มานี่แหละเขาก็เลือกเอาต้นที่มันมีลักษณะ เด่น คือมันดีรสชาติดีขนาดผล โตอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็เอา ส่วนประกอบของ สิ่งที่เขาจะมาทำเป็นเนื้อเยื่อจากต้นพันธุ์ที่เขากล้าเมล็ดนี่แหละมาขยายพันธุ์ในห้องแลบนะครับ แต่เราก็ สามารถทำได้นะครับโดยการ เพาะเมล็ด นะครับเพาะเมล็ดก็อาจจะเสี่ยงบ้าง มันมีทั้งดีและก็เสียข้อดีของมันก็คือไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ปลูกทิ้งๆเอาไว้ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวนะครับย้ำอีกนิดหนึ่งก็คือเราได้เมล็ดมันมาแล้วแช่น้ำ ทิ้งเอาไว้เอาเมล็ดมันแช่น้ำทิ้งเอาไว้ประมาณสัก3คืนในช่วง3คืนนี่ก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ พอครบ3คืนแล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้ดีเสร็จแล้วก็ เอาลงในกระป๋องอย่างกระป๋องตัวนี้นะครับที่มีฝาปิด ใช้ขุยมะพร้าวเป็นวัสดุในการเพาะ แช่ขุยมะพร้าวทิ้งเอาไว้จนอิ่มตัวเสร็จแล้วก็ปั้นน้ำออก ให้เหลือหมาดๆก็ใส่เข้าไป ก็เอาเมล็ด อินทผลัมครับ วางลงไปแล้วก็กลบด้วย ขุยมะพร้าว อีกที่หนึ่งจากนั้นก็ปิดกระป๋องไว้เลยครับไม่ต้องไปรดน้ำมัน ง่ายครับครบ7วันก็จะได้เห็นเนี่ย งอกเป็นถั่วเขาเรียกอะไรเป็นถั่วงอกอย่างนี้นะครับ นี่ครบ7วัน ประมาณ7 ถึง 10วันนะครับ ถ้าเลยนั้นรากมันจะงอ ลงถุงยาก รากมันยาวมันไปไหนไม่ได้มันก็จะม้วนตัว ทำให้ เวลาเราลงถุงนี่มันก็จะหัก ขนาดนี้พอดีนะครับ ถ้าเราใช้วิธีอื่นได้ไหมในการเพาะก็อาจจะได้นะครับแต่ว่า อัตราส่วนในการรอด อาจจะน้อยผมก็ศึกษามาจากผู้รู้หลายๆท่านนะครับก็ลองทำดูผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ปลูกไปแล้วประมาณเกือบ100ต้น ได้ผลนะครับ100เมล็ด จะมี ความเสี่ยงประมาณไม่ถึง 10% นะครับนอกนั้นก็จะได้ มันมีอัตรารอดประมาณสัก90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะ สำหรับท่านที่อยากจะทดลองครับซื้อมาทานแล้วก็ลองทำดู เป็นงานอดิเรก ทำเล่นๆไปแล้วก็ เกิดประโยชน์นะครับปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือน ปกติแล้วก็ประมาณสัก 3-4 ปีก็เก็บผลผลิตได้แล้วล่ะ ตอนเอาลงถุงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเรากดอย่าพยายามกดแรงมันจะทำให้รากตัวนี้ซึ่งมัน บอบบางมากนะครับมันกรอบ มันจะหัก ต้องกดจากด้านข้าง ครับ ลงไปอย่าให้มิดนะครับให้เม็ดมันโผล่นิดหนึ่งครับประมาณนี้ กดสองข้างเข้าไปให้ดินมัน ไปชนกับราก เสร็จแล้วเราทิ้งไว้ในร่มนะครับทิ้งไว้ในร่มประมาณสักนู่นแหละจนมันแตกยอดได้สักใบสองใบ นะครับในร่มที่มัน แสงแดดส่องไม่ถึงแต่ว่าให้มันมีแสงสว่างพอที่มันจะสังเคราะห์แสงได้นะครับ ถ้าเราไว้ในที่มืดเกินไปมันก็ไม่ค่อยดี พืชมันจะไม่แข็งแรงนะครับให้อยู่ในร่ม ร่มร่ำไรอย่าให้โดนแสงแดดหรือถ้าโดนก็จะเป็น ช่วงตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะครับแสงแดดอ่อนๆได้ นะครับไม่ให้โดนแสงนะครับมีแสงนิดหน่อย แสงสว่างไม่ใช่แสงแดด มีแสงสว่างส่องถึง จนมันได้ประมาณสัก2ใบนะครับแทงยอดสัก2ใบ2ใบแล้วค่อยเอาออกแดดได้ ครับตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะการปลูกก็จะให้เมล็ดมันโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เห็นรากโชว์ด้วย เป็นบางส่วนก็ยิ่งดีนะครับ เวลาเราปลูกพยายามอย่าไปเอาดินกลบเมล็ดมันนะครับ เพราะว่าชุดก่อนผมเคยทำแล้ว เอาดินกลบเมล็ดมัน แล้วก็ไม่เห็นรากที่มันโผล่มาอย่างนี้นะครับส่วนหนึ่งมันจะตาย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำลงไปน้ำมันก็จะแช่อยู่ตรงนี้ มันจะฟูมน้ำนะครับ ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราสุดท้ายมันก็ตาย แต่มันก็ตายไม่เยอะครับก็ตายเฉพาะแต่ตัวที่เราทำให้มันฝังเมล็ดมันจนมิดนั่นแหละนะครับ เราก็จะรดน้ำไปเรื่อยๆวันละ1ครั้งนะครับโดยประมาณอีกหน่อยก็จะเห็นยอดมันโผล่ตรงนี้ครับตรงนี้แหละตรงบริเวณที่รากมันงอกออกมาตรงนี้มันก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับ รากมันจะลงทางไหนก็เมล็ดมันจะลงทางไหนก็ตามนะครับ มันจะคว่ำจะหงายก็ไม่มีปัญหา ข้อสำคัญก็คือเวลาเราเสียบรากมันลงไปก็คือเอาตามลักษณะของรากมันรากมันหย่อนไปทางไหนก็ฝังตอนนั้นลงไป ส่วนเมล็ดมันจะคว่ำจะหงายก็ไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำนี่ก็พยายามใช้บัวที่มันเป็นฝอยๆนะครับ อันนี้เป็นบัวจำเป็นบัวประยุกต์ พยายามอย่าใช้สายยางฉีด เพราะว่ามันจะทำให้เมล็ดที่มันไม่มีความมั่นคงนะครับ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ มันส่ายหน้าส่ายหลัง จะทำให้รากมันขาด และสุดท้ายก็ตายนะครับ ถ้าได้บัวรดน้ำที่มีกระสายเล็กๆ ที่มันแตกเป็นฟองได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ รดน้ำประมาณวันละ1 ครั้งก็พอนะครับ รดมากก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะทำให้เน่า เราก็สังเกตดูตอนเย็นถ้ามันยังมีความชุ่มความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ รอไปสักระยะหนึ่งมันก็จะแตกยอดนะครับ วันนี้ก็เพาะลงถุงประมาณ 150 ถุงนะครับ ก็รอดูว่ามันจะให้ผลเป็นประการใดสำหรับประสบการณ์ที่ทำมาก็โอเคนะครับ อัตราในการรอดเยอะมากเลย 101ก็ตายไม่ถึง10นะครับ ก็ได้ประมาณสัก90หรือถึง90กว่าๆนะครับ อัตรารอด โอเคครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ